สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะพามาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมมินิเกมนะเทศกาลช้อปปิ้งนะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำต่อไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องใหม่นะครับช่องสำรองนะ Plern Zone Gaming นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลนะก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมอ่ะโอเคมาเข้ากิจกรรมกันนะครับผม กิจกรรมของวันนี้นะฮะเดี๋ยวผม login ตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้ได้ตั๋ว ตู้กาชาการเวลานะ โอเคครับ NPC นะครับจะอยู่ตรงหน้าน้ำพุข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเดินลงมาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ผู้หญิงผมสีเทาครับเราก็คุยเข้าไปนี่ครับมันก็จะเป็นมินิเกมเทศกาลช้อปปิ้งนั่นเองนะครับให้เรากดตรงเข้าร่วมกิจกรรมนะ ก็สามารถเขาจะไปร่วมได้นะครับผมพอเรากดตรงเข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมฮะมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็น เทศกาลช้อปปิ้งคือเขาจะให้เราไปสู้ monster นะ15 wave นะครับผมถ้าเกิดเราผ่าน wave 5เนี่ยจะได้เหรียญช้อปปิ้งมานะครับแล้วก็10รอบก็จะได้เหรียญอีก1เหรียญนะ แล้วก็15รอบจะได้อีก1เหรียญแล้วพอกล่องของขวัญนะซึ่งกล่องของขวัญเนี่ยจะได้เงิน 150,000แล้วก็พวก กาชาสีแดง6ใบนะครับ lucky coin นะครับแล้วก็สุ่มอย่างหนึ่งเป็นพวกAncient Material นะครับ Smooth Runestone แล้วเคลื่อนดาวคลินตันนะครับแล้วก็พวก Playing Card Pack นะครับซีมอมาเซล่าฟุตมาเซล่านะครับประมาณนี้นะก็ลงได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็สามารถไปเล่นได้ที่Battle of Cake นะครับผมแล้วก็กดเดินทางเข้าร่วมได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้รอบแรกผมจะ เล่นได้สักกี่ wave เนาะโดยใช้ธนาทอสเล่นนะครับผมปกติเนี่ยผมเข้ามาเล่นตรงนี้ผมจะใช้นายพ่นไฟใช่ไหม รอบนี้ใช้นาทอสเนาะแล้วก็เดี๋ยวขอเอาทหารแมวไปด้วยแล้วกันเอาน้องๆไปช่วยนะ จะได้ไหวนะครับอ่ะแล้วก็คุยกับ NPC ผู้หญิงตรงนี้นะตรงหน้าเค้กนะครับผมเหมือนมุมกล้องมันจะเปลี่ยนนะเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะหมวดนี้นะหน้าที่ของเราก็คือปกป้องน้องเค้กนะครับ มันเป็นดันเค้กอะนะครับผม ก็ตีไปเลยนะครับก็จะมีเสา3สีจะเป็นเสา buff นะเป็นเสาคริสตัลเราแค่เอาคริสตัลเนี่ย มาใส่นะครับตามเลเวลนะสูงสุดเลเวล3ก็พอนะ โห damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะธนาทอสเนี่ย ถ้าเป็นนายพ่นไฟผมพ่นที2ล้านเลยนะ มันแค่ 7-8 แสนเองจริงๆอ๋อ ผมไปใส่อาวุธไอ้นั่นด้วยนี่หว่าเป็นอาวุธตีบอสบวก MVP mini ไม่ใช่แบบว่าเจาะเกราะนะ พวก Ignore Def อะไรเงี้ยผมไม่ได้ใส่เลยอ่ะ ไม่ทันแล้วช่างมันตีไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนว่า item ที่ผมใส่แค่นี้มันจะพอไหวไหมเพราะ skill ผมอัพเต็มแล้วไง rune ก็เกือบเต็มนะขาย rune เดียวนะครับ แต่ว่า skill Dark Fate เนี่ยยังอัพไม่หมดนะยังเปิดไม่ครบนะ ส่วน skill ของอาชีพเนี่ยเหลือแค่ช่องเดียวนะ ที่เหลือก็น่าจะโอเค ผมว่าผมติดที่อุปกรณ์สวมใส่แหละที่มัน ไม่ใช่อุปกรณ์สวมใส่ที่เพิ่มพวก เจาะเกราะเนาะ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเจาะเกราะไง เพลินใส่อุปกรณ์ ตีบอสอยู่ก็เลยแบบว่าเอ้ยเซ็งเลย เปลี่ยนไม่ทันแล้วครับมันเวลามัน run แล้วถ้าเกิดเรานั่งเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ย มันเดินไปหาเค้กเราแน่อ่ะ MVP ออกแล้วครับ wave ที่1อย่างน้อยเราก็ได้1เหรียญแล้วว่านะครับ ผ่าน5 wave นะครับได้1เหรียญ10 wave ได้2เหรียญนะแต่ถ้าเกิดว่าผ่าน15 wave ได้1เหรียญเป็น3เหรียญแล้วพอกล่องของขวัญอีก1กล่องนะครับ สูงสุดนะครับต่อวันคุณจะได้เหรียญช้อปปิ้งอยู่3เหรียญนั่นเองนะครับผมกิจกรรมมีทั้งหมด7วันนะครับผมวันนี้วันที่1นะวันแรกเลยนะครับ ก็แนะนำให้มากับเพื่อนๆก็ได้นะครับดันเค้กเนี่ยถ้าเกิดว่าจะได้ง่ายๆเนาะ อย่างผมเนี่ยโซโล่เลยกับน้องแมวดีกว่า คือหาเพื่อนไม่ทันอะตอนเนี้ยตอนที่อัดคลิปมาหาเพื่อนไม่ทัน มา ก็โซโล่เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยหาเพื่อนมา เข้าตีแล้วไปตีด้วยดีกว่า โอเคพอได้อยู่6-7 แสน damage เบาไม่แรงมากนะครับ เนี่ยมันจะมี damage สุดท้ายอ่ะที่เป็น phase 4อ่ะมันจะตีประมาณล้านกว่า โอ้ยเสียเวลามากคนเดียวต้องมานั่งกดคริสตัลด้วยนี่ครับมันจะมี Absolute Zero นะถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ยมันจะ ให้ศัตรูแข็งตัวนะครับ หยุดเวลาประมาณนี้แหละนะครับผม จริงๆมันจะมี buff ทางด้านขวามือถ้าเราก็เลือกใช้ได้นะมันจะมี buff ทำลายล้าง buff หยุดเวลาแล้วก็ buff เพิ่มเลือดนะอยู่ที่เราจะใช้อันไหนนะ ถ้าเจอแบบว่าตัวที่ตีไม่ค่อยเข้าก็ต้องใช้แบบว่า ทำลายล้างอะนะฮะ แต่ใจนึงก็ต้องมาอัพเสาแต่จริงๆมีน้องๆบางคนแนะนำก็ไม่ต้องอัพเสาก็ได้พี่เสียเวลาอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เสียเวลาจริงนะ ก็ใช้ buff ด้านขวาก็ได้นะมันเสียครั้งละ20ใช่ไหม แต่มันได้ผลปุ้มเดียวก็มีนะ ลองตีตรงนั้นตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงนี้ผมยังพออัพเสาได้เพราะว่า บอสมันไม่ค่อยเก่งนะมันไม่เหมือน wave 15นะครับ wave 15นี่คือแบบโหบอสตีไม่เข้าเลยนะ ตั้งแต่เล่นดันเค้กมาเนี่ยผมเคยผ่าน15 wave แค่ครั้งเดียวนะ ตอนนั้นใช้ไนพ่นไฟนะครับ ตอนรุ่งเรือง <laughs> ตอนนี้ไม่ไหว มันเหมือนมาอัพใหม่แล้วผมก็ ของเขิงมันยังใส่ไม่สุดไง ของที่ใส่ก็ไม่ได้สุดนะครับ เป็นธรรมดาแหละ แบบว่าใส่ฟรีทุกคนหาได้อะเนาะ แล้วก็สามารถหาได้ด้วย แทบไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยอะ ของก็มาจากพวก ดันคอมมานโดอะนะครับ เป็นพวกของอุปกรณ์โบราณอะนะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นพวกกาชาที่เราสุ่มได้แต่ละเดือนแหละ ผมก็สะสมมานะครับ เอามาใช้งาน แล้วก็เอาไปเอาตั๋วบวก15ที่เราได้มาจากกิจกรรมเอามาตีเนาะ2ชิ้นนะครับ ส่วนตั๋วโบราณอุปกรณ์โบราณก็4ชิ้นอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ติดอยู่ที่นี่แหละ ของสวมใส่มันเป็นของสวมใส่ตี MVP ไง มันไม่ใช่ตีมอนทั่วๆไปเนาะ มันก็เลยทำ damage ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค นี่ครับ Absolute Zero ผมแล้ว แต่ว่าศัตรูไม่มี <laughs> เดี๋ยวพอศัตรูมาก็หายพอดีอ่ะ ให้ทันครับ อัพเสาท้ายมั่ง มา ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะ นิ่งกันเป็นแถวครับ นิ่งกันเป็นแถว นิ่งกันเป็นแถว เจอฟลอสไปดิครับ นิ่งกันเป็นแถวแล้วเพื่อน ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ อะไรวะเนี่ย ไอ้ลูกโป่ง ไอ้ตัวผีลูกโป่ง แม่งไปแล้วนะครับ ผีลูกโป่งไปแล้ว ตามล่าของธนาทอส นี่ครับ hero class ผมชอบนะ ธนาทอสเป็นอาชีพที่เล่นง่ายมากนะ เป็นอาชีพที่ออก skill โคตรง่ายนะฮะ คือใครเขาเรียกว่าใครเล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นได้ง่ายๆเลยไม่มีเลยนะ skill โจมตีเขามีอยู่แค่นั้นนะครับผม เล่นง่ายมาก เดี๋ยวเคลียร์ลูกโป่งก่อนนะ มีผีลูกโป่ง ได้อยู่ ตีเฉพาะผีลูกโป่งไปเลยนะ พูดถึงอ่ะ เดี๋ยวผมเลือกก่อน มา ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย เสียเลยนะครับ 30 โอ้โห รวมไป 30 เลยอะ ถ้าเกิดปล่อยบอสเข้าไปอะ ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์เค้กเหลือ 60 แล้วนะ นี่เพิ่ง wave 2เอง โอ้โห จะได้2เหรียญไหมเนี่ยเพื่อน มา โอเค ได้2 wave แล้วครับ ได้10 wave แล้ว เหลืออีก5 wave เท่านั้นนะฮะ แล้วก็จบด้วย MVP 1 ตัวนะครับ MVP wave 15เนี่ยไม่โคตรเถื่อนเลย ถ้าเกิดผ่าน MVP ได้ก็จะผ่าน 15 wave นั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้มาเป็นตี้ดีกว่าเนาะ สนุกกว่านะครับ ช่วยกันสนุกนะครับ ตีเฟสสุดท้ายได้ประมาณหลักล้านนะครับ ล้าน 6 ล้าน 7นะ โอ้แต่ตีไม่ค่อยเข้าแล้วอะ wave 10 wave 11เริ่มตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะฮะตีแค่หลักแสนเอาเนี่ยล้านกว่า ก็ 4-5 แสนเองโคตรน้อยเลยไม่ได้ใช้ยาไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินอะไรเลยนะ <laughs> เข้าเกมมาก็เดินมาคุยแล้วเข้ามาเลยนะครับยาก็ไม่ได้กิน อาหารก็ไม่ได้กินนะครับไม่ได้อัดอะไรเลยนะ ของก็ไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ผมว่าถ้าเกิดผมกินยากินอาหารหรืออัพ ของเขิงนะผมว่าผมตีหลักล้านได้สบายๆเลยนะมันเหลือแค่นิดเดียวมันก็ถึงหลักล้านแล้วนะพูดถึงอะ มันจะเล่นง่ายกว่านี้ไงมันจะ เล่นผ่านไวกว่านี้ง่ายๆเลยเนี่ย4 ล้านบางจังหวะถ้าเกิดว่าเรา ตีชนะทางมันก็ได้ประมาณ 4-5 ล้านนะครับ ไม่ไหวแล้วกลุ่มนี้มันเข้าไปในเค้กเราแล้วโอ้โห มันเข้าไปแล้วโอ้โหแล้วมันกินไปตัวละ10แล้วเนี่ยโอ้โห บ้าเอ้ยเหลืออีก30พลาดไม่ได้แล้วนะ ถ้าปล่อยบอสเข้าไปตัวหนึ่งคือจบเลยเนี่ย นะเราต้องไม่ยอมครับ เฮ้ย SP หมดเดี๋ยวเราใช้ยาก็ได้ นี่ไงโดนไปดิ ไอเสาก็ยิงเลย <laughs> ยิงโคตรเบา เอาละครับ MVP ปรากฏตัวนะครับตัวอะไรวะเนี่ยขอดูหน่อยเมื่อกี้เหมือนจะเป็น หลอด Dark Lord ป่ะ ที่เราดูในรูปภาพก่อนเข้าเกมอ่ะ นั่นไงตัวนี้จริงๆด้วย เขาเรียกว่าอะไรมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ Dark Lord เนาะ โอ้โหตีไม่เข้าเลยครับผมตีแค่200,000เนี่ยสูงสุดอะ แล้วเลือดแม่งมีเป็นล้านอะเป็น10 ล้านอะ <laughs> จะตีเข้าได้ไงวะเนี่ยตีแค่แสนกว่า200,000ต้นๆเดี๋ยวดู skill เนี่ยโอ้ย phase สุดท้ายตีเข้าอยู่นะตีได้ 1.3 ล้าน แต่มันก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนะกว่ามันจะออก phase สุดท้ายมันต้องตีถึง3 step นะครับ ฟัน แวบหายตัวกระโดดแล้วก็ฟุบไปทางหลังนะถึงใช้ phase สุดท้ายนะมันจะเป็น skill มันจะมีอยู่4 step นะของธนาทอสอะ นี่ครับโอ้โหอัดไม่เข้าเลยแค่เสี้ยวเลือดของมันอะ ดูดิ ไม่ไหวจริงๆนี่ไงโอ้โห800,000โอ้โหเรียบร้อยครับอ่ะโอเค14 wave อ่ะโอเคได้มา2เหรียญนะวันนี้นะครับเข้าได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมอ่ะโอเคเราก็เอาเหรียญนี้ไปแลกของรางวัลนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ก็สำหรับกิจกรรมง่ายๆสนุกๆนะครับก็ก่อนจะจากการนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ